สำหรับ อี พี นี้จะเป็นเรื่องการบริหารจัดการโครงการนะครับ เราสามารถที่จะสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาโดยการกดปุ่มเพิ่มโปรเจกต์นะครับ ระบุชื่อโครงการระบุชื่อลูกค้านะครับ โดยที่เราจะ track progress ของโครงการได้ โดยการคำนวณอัตโนมัติจาก Task หรือว่าจะมาปรับ progress ได้จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งโครงการจะมีสถานะยังไม่เริ่ม เริ่มไปแล้วนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ หรือว่ายกเลิกนะครับ แล้วก็เราสามารถระบุมูลค่าของโครงการนั้นๆได้นะครับ เลือกทีมงานที่จะดึงเข้ามาในโครงการนะครับ กำหนดวันเริ่มต้น กำหนดวันสิ้นสุดของโครงการ ข้อดีของการกำหนดแบบนี้ก็คือตัวระบบจะคอยติดตามสถานะงานให้นะครับ เมื่อใกล้ถึงวันสิ้นสุดโครงการก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ โอเค เอ่อ เมื่อสร้างโครงการเสร็จแล้วก็จะมีแดชบอร์ดปรากฏขึ้นมานะครับ เราสามารถเข้ามาแก้ไขข้อมูลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวแดชบอร์ด ซึ่งตัวแดชบอร์ดนะครับ ก็จะเห็น progress ของโครงการว่าเดินไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อ มี task งานเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วมีจำนวนวันของโครงการเหลืออยู่เท่าใดนะครับ แล้วรายละเอียดที่เราเขียนเอาไว้ก็จะปรากฏใน ปรากฏในหน้า overview ของโครงการ ต่อไปเป็นเรื่อง task งานนะครับ หรืองานภายในโครงการนั้นๆ เราสามารถสร้างงานที่เป็นกิจกรรมย่อยๆนะครับ ภายในโครงการได้ โดยการกด new task แล้วก็เพิ่มหัวข้อลักษณะงานเข้าไปนะครับจากนั้น เอ่อ เราสามารถระบุวันเริ่มต้น วันสิ้นสุดของงาน และกำหนด deadline นะครับ กำหนดผู้รับผิดชอบนะครับ และกำหนดผู้ติดตาม ข้อดีก็คือเมื่อผู้รับผิดชอบทำงานไปแล้วนะครับ เราสามารถมี follower ที่คอยตรวจงานได้อีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถเข้ามาแก้ไข task งานได้ หรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยนะครับ หรือคอยอัปโหลดไฟล์ที่เกี่ยวข้องเข้ามาใน task งานนั้นๆ ได้อีกทอดหนึ่งนะครับครับ อย่างตัวอย่างเราสามารถอธิบายเขียนคำอธิบายงานนั้นๆ เพื่อสร้างเป็น standard ให้กับทีมนะครับ หรือสามารถเพิ่ม checklist เข้าไปใน task งานนะครับ เมื่อทีมทำงานนั้นเสร็จก็สามารถมาปรับ checklist นะครับ ให้ตรงกันนะครับ ครับแน่นอนว่า task งานก็จะมี status ของงานนะครับ status เบื้องต้นก็จะเป็น ยังไม่เริ่มนะครับ in progress testing รอ feedback แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้ในลักษณะ Kanban View ก็จะทำให้การจัดการโครงการนั้นง่ายขึ้นนะครับ ส่วนต่อไปเป็น Time Sheet นะครับ ก็คือการลงเวลาลงเวลาทำงานของทีมว่าเราเริ่มต้นทำงานวันไหน สิ้นสุดวันไหน แล้วทำงาน task อะไรไปนะครับ แล้วใครเป็นผู้ลงมือทำซึ่งส่วนนี้จะนำไปออกรายงานตอนสรุปโครงการนะครับ ส่วนต่อไปเป็น milestone milestone ก็คือ เป็นเสมือนหมุดหมายเมื่อเราทำโครงการนะครับ milestone หลักๆเนี่ยจะใช้ในการกำหนดจุดว่าโครงการเราดำเนินการไปถึง จุดใดแล้วบ้างนะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาตั้งค่า milestone เอาไว้นะครับว่า milestone แต่ละจุดจะเริ่มต้นเมื่อไหร่จนถึงเมื่อไหร่ นะครับ จากนั้นบันทึกแล้วเราสามารถที่จะจัด task งานที่เราสร้างเอาไว้นะครับให้อยู่ในหมวดของ milestone นะครับ เมื่อเราจัด task งานให้เข้ากับ milestone แล้วเราจะใช้ milestone ตัวนี้เป็นตัวอธิบายให้กับทีมนะครับว่าโครงการของเราจะเริ่มต้น เราจะมีช่วงของ milestone ในจุดใดบ้างนะครับ หรือเราสามารถที่จะแก้ไข milestone ได้จากหน้า task งานนะครับ เพื่อให้เข้ากับ milestone ของเรานะครับ ครับ ส่วนถัดไปจะเป็นไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับโครงการก็จะถูกอัปโหลดเอาไว้ภายในนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ทีมงานเราเห็นร่วมกันว่ามีไฟล์ requirement หรือไฟล์โจทย์ ไฟล์ ที่เกี่ยวข้องกับงานอะไรบ้างนะครับ ส่วนถัดไปเป็น Gantt chart นะครับ ซึ่ง Gantt chart ตัวนี้จะสอดคล้องกับ milestone เมื่อเราจัดงานของเราเข้ากับ milestone และตัว Gantt chart ก็จะดึงออกมาพอดเป็นไทม์ไลน์ให้อัตโนมัตินะครับ ส่วนถัดไปเป็น Ticket นะครับ Ticket Support ก็คือ ตัวลูกค้าเองนะครับ หรือว่าทีมงานสามารถเปิดตั๋ว Ticket เพื่อแจ้ง ขอ Support กับทีมงานนะครับ ไม่ว่าเป็นหัวข้อใดก็ตามนะครับ เราสามารถเปิด Ticket แล้วก็ Ticket ตัวนั้นจะถูกส่งเข้ามานะครับ ในกรณีที่เป็น Ticket ที่เกิดจากโปรเจกต์ก็สามารถส่งเข้ามาอย่างหลังบ้านได้เช่นกัน ซึ่งเราสามารถที่กำหนด ผู้รับผิดชอบได้นะครับ จัด priority ได้นะครับว่า ควรสำคัญมากสำคัญกลางสำคัญน้อยนะครับ โอเคส่วนถัดไปก็จะเป็น Contract ก็คือสัญญาที่เกี่ยวข้องกับโครงการ เราสามารถที่จะเพิ่มสัญญาเข้ามาในโครงการได้เช่นกัน โดยการไปที่เมนูสัญญานะครับ แล้วก็เลือกสัญญาที่เราสร้างไว้นะครับ จากนั้นจะปรากฏเมนูโปรเจกต์เราก็เลือกโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้อง จากนั้นเลือกเมนูโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ที่เกี่ยวข้อง รายการสัญญาก็จะไปปรากฏอยู่ในเมนู Contract สัญญานะครับของโปรเจกต์นั้นๆนะครับ และในสัญญานะครับในบางช่วงบางตอนเราสามารถที่จะ เปิดใบเสนอราคา เปิดใบอินวอยที่เกี่ยวข้องกับสัญญานะครับ หรือแม้กระทั่งบันทึกรายจ่ายของโครงการนั้นๆ เข้าไปในโปรเจกต์ได้นะครับ ก็เช่นกันครับ โดยการเข้าไปที่ใบเสนอราคาหรือใบอินวอยนั้นๆ แล้วก็เพิ่มโปรเจกต์เข้าไปในสัญญานั้น ตัวรายการโปรเจกต์ก็จะมาปรากฏ ในสัญญานะครับ ก็จากที่ดูครับก็เราสามารถที่ Copy โครงการได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเมื่อโปรเจกต์ใกล้จะเสร็จสิ้น เราก็สามารถที่จะกด Export นะครับโปรเจกต์เราก็จะได้ไฟล์รูปแบบ พี ดี เอฟ เป็นสรุปโครงการโดยย่อส่งให้ลูกค้าดูนะครับ โอเค ส่วนนี้จะเป็นส่วนมุมมองของลูกค้านะครับ เมื่อลูกค้าล็อกอินเข้ามานะครับ ก็ก็จะเห็นภาพรวมโครงการของ ตัวเขาเองนะครับ เห็นโครงการทั้งหมด progress งานนะครับ เป็นเมนูเดียวกันกับที่ทางทีมสร้างเอาไว้นะครับ